ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้หลายๆครอบครัวคงจะไปท่องเที่ยวทำบุญตักบาตรกันใช่ไหมคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันมากๆเวลาไปทำบุญที่วัด นั่นก็คือการปิดทองพระพุทธรูปค่ะ ในวันนี้เราจะพาไปชมการทำแผ่นทองคำเปลวปิดพระพุทธรูปที่หาชมได้ยาก และก็เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นกันค่ะ แผ่นทองคำเปลวจะมีความบางและเบามากๆเลยนะคะ คนทำจะต้องมีความใจเย็น มือเบา และต้องมีสมาธิมากๆเลยล่ะค่ะ ก่อนจะนำแผ่นทองมาใส่ในกระดาษ เขาจะใช้เครื่องตัดทองแบบนี้นะคะ วางทาบลงไปก่อน แล้วก็ตัดทองให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นก็จะค่อยๆเกลี่ยทองส่วนที่เสียหายออกไป โอ้โห เสียเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ น่าจะเป็นขั้นตอนที่ยากสุดเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือการใช้ไม้แตะทองขึ้นมา แล้วเอามาวางลงบนกระดาษค่ะ โอ้โห นี่ขนาดเป็นแค่คนดูนะคะเนี่ย ยังดูไปกลั้นหายใจไป เกรงแทนเจ้าของคลิปเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละแผ่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
好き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 愛してる。好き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 一休さん。心は優しく一休お爪はフリフリだよ一休お目目はかわいく一休だけど顔は残
เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกผิดเลยนะคะ เวลาทำแผ่นทองคำเปลวปลิวหายบ่อยๆ เวลาไปทำบุญ พอจะแปะทองพระพุทธรูปทีไร ปลิวหายทุกที หลังจากนี้นะคะ หนูจะรักษาแผ่นทองคำเปลวเท่าชีวิตเลยค่ะ
気にしない気にしない気にしない。瞳は遠く二人になくわからん人語もどっちみち。